ปีนี้เป็นปีแห่งความผันผวนนะคะ ดังนั้นค่ะ มันจงส่งผลต่อทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ให้เงินบาทของไทยนั้นมีความผันผวนตาม ดังนั้นค่ะ หลังจากนี้เนี่ยนะคะ เราจะมีการวางแผนในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างไร มีแนวโน้มแข็งค่าหรือว่าอ่อนค่าต่อจากนี้ไป ไปติดตามจากการสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนี้ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะประเมินสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการลงทุนรวมไปถึงสถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจกันต่อนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เราจะเห็นสัญญาณเงินทุนต่างชาติเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีการไหลกลับเข้ามาแล้วจะส่งผลต่อในเรื่องของทิศทางค่าเงินบาทอย่างไรกันบ้าง เงินบาทจะมีทิศทางขยับแข็งค่าได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ค่ะเราพูดคุยกันกับคุณธาราวิทย์ประโยชน์วิบูลย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจากธนาคารกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะคุณธาราวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณธารวิทย์คะเราประเมินสถานการณ์ในเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันไปแล้วนะคะ 0.25% และยังมองว่าโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้อาจจะขยับอีกแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะ
จริงๆนะครับเรามองว่าตอนนี้ครับตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์เลยนะครับว่าปีนี้คงมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับอาจจะไปถึง 5% เลยแล้วก็โฮยาวสำหรับภาพปีนี้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวเองเนี่ยอยากจะให้มองว่าโอกาสที่ทางเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยโดยส่วนตัวยังมองว่ามีนะครับเพราะว่าเราอย่าลืมว่าตัวปัจจัยเงินเฟ้อเองหรือตัวปัจจัยเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างจะร้อนแรงในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ที่มันคูลดาวน์เนี่ยเพราะอาจจะเกิดตัววิกฤตของ นะครับก็เลยกลายเป็นว่าภาพตอนนี้อาจจะขึ้นไม่ได้แรงมากอาจจะขึ้นสักอีกหนึ่งครั้งแล้วก็โฮยาวสำหรับปีนี้นะครับซึ่งตามกราฟตัว dot plot ของทางเฟดที่ประชุมมาล่าสุดนะครับเขาก็มองนะว่าโอกาสที่เฟดจะขึ้นอีกหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วก็โฮยาวสำหรับปีนี้ก็คือยังเป็นโฮยาวอยู่นะครับแต่ภาพสำหรับที่บอกว่าภาพของปีนี้อัตราดอกเบี้ยจะถูกลดลงไหมเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยคือยังไม่ได้มองว่าปีนี้จะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะแต่เราก็ยังคงมองทิศทางอัตราดอกเบี้ยนั้นก็ยังคงปรับเพิ่มขึ้นอยู่เพราะว่าในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐก็ยังคงต้องการที่จะให้กลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายของเขาที่ 2% แต่ว่าในขณะเดียวกันอย่างที่คุณธาราวิทย์บอกไปตอนนี้มันเกิดวิกฤตธนาคารเกิดขึ้นด้วยแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ยังคงอยู่ในระดับนี้มันจะช่วยลดความร้อนแรงหรือว่าช่วยลดความผันผวนในตลาดบอนด์ด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆอาจต้องเกริ่นอย่างนี้นะฮะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเนาะว่ามันมีวิกฤตทางฝั่งธนาคารทางฝั่ง US ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับหลักๆเนี่ยคือตัวของ Silicon Valley Bank ก็ถือว่าจบลงไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าจากทางการของทางสหรัฐเนี่ยก็ออกมา handle ตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเขามีประสบการณ์ก่อนหน้านี้จากตัว Lehman Brothers ของปี 2008 ถึง 2009 นะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยมันก็ส่งต่อไปยังตัว Deutsche Bank ทางฝั่งเยอรมนีซึ่งเราจะเห็นว่าในช่วงต้นวีคที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งยุโรปสถานการณ์เนี่ยก็เริ่มปั่นป่วนเพราะว่าตัวราคา Deutsche Bank เนี่ยมันลงมาเยอะนะครับพร้อมกับตัว Credit Default Swap เนี่ยมันก็ขึ้นมา ราคามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเพราะว่าไอ้ตัว credit default swap เนี่ยมันก็จะแปรผันตามความเสี่ยงนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับมาทางฝั่งอเมริกาเองเนี่ยก็ถ้าถามว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับก็อาจจะบอกว่าเฟดตัวเฟด balance sheet เองครับเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนอะจาก 8.3 trillion ขึ้นมา 8.6 trillion แล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขล่าสุดเนี่ยจาก 8.6 trillion ขึ้นมาถึง 8.7 trillion เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มของไอ้ตัว Fed balance sheet เนี่ยมันขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่า pace speed ล่าสุดเนี่ยคือมันขึ้นมาด้วย pace speed ที่มันค่อนข้างเริ่มต่ำลงเราก็อาจจะ imply ได้ว่าไอ้ตัวเวลาที่ผ่านมามันอาจจะผ่านจุด bottom ของตัว banking industry มาแล้ว
อืม
นะครับซึ่งหลังจากที่เฟดหรือทางคุณเจอร์พาวเวลเนี่ยเขาก็มีการตัวขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมา25 basis point ในส่วนนี้ครับโดยส่วนตัวผมก็มองว่ามันก็ทำให้ตลาดเนี่ยเริ่ม cool down ลงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก่อนการประชุมเฟดเนี่ยตลาดเริ่มที่จะกังวลว่าเฟดจะยังไงต่อนะครับเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมหรือเฟดจะลดดอกเบี้ยซึ่งภาพของตลาดณเวลาช่วงนั้นเนี่ยเขาก็มองได้หลายๆมิตินะครับแต่พอเฟด
ค่ะ
การประชุมเสร็จแล้วเราขึ้นดอกเบี้ยมา 25 basis point เนี่ยตลาดเองเนี่ยก็เริ่มมองไปในทิศทางเดียวกันแล้วว่าเฟดก็คงจะขึ้นอีกหนึ่งครั้งสำหรับปีนี้นะครับแล้วก็โฮยาวสำหรับปีนี้นะครับ
ค่ะคนที่ลงทุนกันอยู่ล่ะคะสำหรับนักลงทุนควรจะมีวิธีการลงทุนยังไงบ้างโดยเฉพาะในตลาดบอนด์ที่อาจจะได้รับผลกระทบกันด้วยอะค่ะ
ครับ ครับสำหรับผู้ที่ลงทุนในตลาดบอนด์นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าผลกระทบตรงเนี้ย ค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์เยอะเหมือนกันเนอะเพราะว่าการปรับ
อืม
ที่ค่อนข้างไวในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับทำให้ตัวบอนด์ที่เราถืออยู่ที่เราซื้อก่อนหน้านั้นเนี่ยตัว market value เนี่ยจะถูกลดต่ำลงเมื่อเทียบกับตัว face value นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังไงก็ตามนะฮะเราอาจจะแนะนำอย่างนี้ครับว่าสำหรับตัวบอนด์ที่เราซื้อมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเราอาจจะไม่ต้องสนใจเกี่ยวกับตัว unrealized loss ที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเรา buy and hold จนถึง maturity date สำหรับบอนด์ตัวนั้นนะฮะ
อืม
เราก็ยังได้รับคูปองเท่าเดิมที่เรา fix ไว้แล้วก็ยังได้ principal กลับมาในช่วงเวลาที่มันจบของตัวบอนด์นั้นนะครับเพียงแค่ว่าตัว yield ที่เราได้รับเนี่ยอาจจะต่ำกว่า yield ตลาดนะตอนนี้เฉยๆครับผม
ค่ะแต่ก็ไม่ได้มีสถานการณ์อะไรน่ากังวลเกี่ยวกับการลงทุนมากนักใช่ไหมคะคุณธราวิทย์
โดยส่วนตัวตอนนี้ตลาดค่อนข้างที่จะเปราะบางมากนะครับโดยทั้งตลาดตัวตลาดหุ้นเองหรือว่าตลาดของ ตลาดพันธบัตรเองนะครับโดยส่วนตัวตอนเราอาจจะถือ
ค่ะ
take risk ให้น้อยลงนะครับแล้วก็ถือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงน้อยลงขึ้นมาบ้างครับผมครับ
อืมค่ะแล้วถ้าเรามองสัญญาณต่างประเทศสหรัฐทั้งในเรื่องของวิกฤตสถาบันการเงินที่มีปัญหากันอยู่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันด้วยมันมีโอกาสความเป็นไปได้ที่เงินต่างชาติจะไหลกลับเข้ามาในบ้านเราไหมคะแล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นมันจะมีผลต่อในเรื่องของเงินบาทยังไงกันบ้าง
ครับจริงๆช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันเกิดวิกฤตช่วงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าตัวดอลลาร์เองเนี่ยเฟดเนี่ยมีการเปลี่ยนแผนของตัว monetary policy เขาค่อนข้างเยอะนะครับจากเดิมที่เขาจะขึ้นต่อเนี่ยจนภาพตอนนี้อาจจะขึ้นไม่ได้เยอะมากแล้วก็ภาพเป็น
อืม
on hold เป็นหลักนะครับทำให้ตัวภาพของตัว dollar index ตอนนี้ลงมาเยอะทำให้ส่งผลให้ตัวบาทไทยเราเนี่ยได้ปัจจัยแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตลาดบอนด์เองหรือว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยก็เห็นว่ามี flow เข้ามาแต่อาจจะไม่ได้ flow เข้ามาเยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ต่างชาตินะฮะทยอยเอาเงินของเขาเนี่ย flow in เข้าไปทางญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าญี่ปุ่นตอนนี้
อืม
ว่าถือว่าเป็น safety place นะครับนั่นคือว่าธนาคารญี่ปุ่นเองเนี่ยก็หลายหลายท่านเนี่ยก็อาจจะมองว่าธนาคารทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งมากกว่าทางฝั่งประเทศอื่นนะครับก็เลยส่งผลให้ทางตัวเงินเยนของเขาเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาแต่ว่าถ้าถามว่าภาพหลังจากนี้จะเป็นยังไงสำหรับตัวเงินบาทนะครับผมอาจจะมองอยู่2ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยแรกคือเดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้นะครับจะมีการประชุมกนง.ซึ่งทาง
ค่ะ
market เองเนี่ยก็คือเริ่ม expect แล้วแหละว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยทางกนง.น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย25 basis point นะครับแต่ถ้าหากมีการเซอร์ไพรส์ว่า ทางกนง.มีการขึ้นมากกว่า 25 basis point เนี่ยปัจจัยนี้อาจจะทำให้ตัวเงินบาทของเราเองเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้น
อืม
นะครับหรือว่าแต่ทิศทางของตลาด ของตัวตลาด swap เองเนี่ยเขาก็มองว่าการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของครั้งนี้นะครับน่าจะขึ้นอีก 25 basis point เหมือนกัน นะครับปัจจัยตัวที่2เองเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
อืม
เราอาจจะต้องมาดูกันว่าช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมที่จะถึงเนี่ยครับภาพของตัวการเลือกตั้งจะเป็นยังไงเพราะผมมองว่าต่างชาติเองนะคะเขาก็ยัง look forward สำหรับเหตุการณ์ตรงนี้อยู่เพราะว่าถ้ามีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่เข้ามาอาจจะมี game changer เกี่ยวกับ policy ของทางฝั่งประเทศไทยน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะเรามองในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นทั้งกนง.ที่จะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้รวมไปถึงสถานการณ์การเลือกตั้งที่จะมีกันช่วงเดือนพฤษภาคมในระหว่างที่เป็นรอยต่อที่เรารอปัจจัยต่างๆที่อาจจะเข้ามาช่วยในเรื่องของทั้งเงินบาทหรือว่าแม้แต่สถานการณ์การลงทุนกันด้วยในช่วงนี้คุณธนวิทย์จะให้คำแนะนำนักลงทุนหรือว่าแม้แต่คนที่จะต้องตั้งรับกับสถานการณ์ที่ยังคงผันผวนแบบนี้ยังไงกันดีคะ
โดยส่วนตัวนะครับเรามองว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยค่อนข้างเปราะนะครับไม่ใช่แค่ประเทศเราเองแต่เป็นทั้งตลาดของต่างชาติเองด้วยนะครับโดยส่วนตัวตอนนี้ผมคิดว่าเราควรจะ on hold มากกว่า สำหรับนักลงทุนที่ถือตัวพันธบัตรไว้อยู่นะครับ ผมโดยส่วนตัวเมื่อกี้เราแนะนำไปแล้วว่าเราอาจจะ buy and hold ไปก่อนนะครับแต่สำหรับพวกผู้ประกอบการที่อาจจะต้องมีการซื้อแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับในส่วนนี้ผมอาจจะแนะนำโดยการที่เราอาจจะทำ
ค่ะ
risk management ไว้ถ้าอะไรที่เราปิดความเสี่ยงได้ผมคิดว่าเราควรปิดในช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่าตลาดตอนนี้ค่อนข้างที่จะผันผวนมากแล้วก็โอกาสที่มันจะ flip ไป flip มาเนี่ยมันยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะได้เลยค่ะค่ำคืนนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ ได้ฟังคำแนะนำจากคุณธราวิทย์ไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แน่นอนมันจะมีอิทธิพลต่อในเรื่องของทั้งอัตราดอกเบี้ย การลงทุน รวมไปถึงในเรื่องของการทำธุรกิจกันด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้รับประโยชน์จากการพูดคุยกันในครั้งนี้ด้วย ใครทำธุรกิจก็อาจจะมีการปิดความเสี่ยงกันไว้ก่อน หรือว่าแม้แต่การลงทุนอาจจะต้องรอกันสักนิดหนึ่งเพื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วก็ค่อยกลับไปลงทุนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร